ยากรและสวัสดีท่านผู้มีเกียรติทุกท่านค่ะดิฉันศศิพัฒน์ทิติอธิพันธ์นะคะเจ้าหน้าที่ฝ่ายงานบริการทรัพยากรสารสนเทศของศูนย์บรรณสารและสื่อการศึกษามหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวงค่ะ ถ้ากล่าวถึงศูนย์บรรณสารและสื่อการศึกษาของมหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวงนะคะทุกท่านอาจจะเคยได้ยินชื่อบ้างนะคะแต่อาจจะยังไม่ทราบว่า ในส่วนของศูนย์บรรณสารนั้นมีบริการอย่างไรบ้างนะคะในส่วนของศูนย์บรรณสารและสื่อการศึกษาค่ะที่ตั้งนะคะจะตั้งอยู่ณอาคาร AV นะคะซึ่งเป็นตึก 5 ชั้นนะคะก็ถ้าท่านเดินทางเข้ามานะคะณอาคาร D1 แห่งนี้นะคะศูนย์บรรณสารของเรานะคะจะตั้งอยู่ติดกับอาคาร D1 แห่งนี้นะคะในส่วนของบริการนะคะที่อยากจะแนะนำให้ทุกท่านได้รับทราบนะคะ ห้องสมุดค่ะ นะคะเรามีบริการจัดทำสมาชิกนะคะสำหรับ นักศึกษานะคะคณาจารย์และก็ ผู้ สนใจภายนอกทั่วไปนะคะสำหรับนักศึกษาอาจารย์และบุคลากรของมหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวงนะคะเราจะจัดทำบัตรสมาชิกให้โดยไม่คิดค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะคะส่วนผู้ใช้บริการภายนอกที่ต้องการจะเข้ามาใช้บริการของห้องสมุดของมหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวงนะคะเรามีค่าบริการในการจัดทำบัตรสมาชิกนะคะ730 บาทนะคะซึ่งทุกท่านจะสามารถใช้บริการยืมคืนหนังสือจากห้องสมุดของเราได้นะคะ บริการต่อไปค่ะจะเป็นในส่วนของบริการตอบคำถามและค้นคว้านะคะกรณีที่ท่านเข้ามาใช้บริการที่ห้องสมุดนะคะและต้องการที่จะได้รับคำปรึกษาในส่วนของการหาหนังสือหรือว่าข้อมูลต่างๆที่ท่านต้องการใช้ประกอบในการเรียนการสอนนะคะต่างๆนั้นสามารถที่จะสอบถามได้กับบรรณารักษ์นะคะซึ่งเราจะมีบรรณารักษ์ประจำจุดอยู่แต่ละจุดนะคะห้องสมุดนั้นเราจะตั้งอยู่ที่ชั้น 3 4 แล้วก็ 5 ของอาคารศูนย์บรรณสารและสื่อการศึกษานะคะ บริการต่อไปค่ะเป็นบริการสำเนาเอกสารระหว่างห้องสมุดนะคะจะใช้ในกรณีที่ ข้อมูลต่างๆนะคะที่ท่านสนใจอยากจะนำมาประกอบในการเรียนการสอนนั้นไม่มีอยู่ในห้องสมุดของมหาวิทยาลัยเรานะคะแต่ว่าท่านมีความประสงค์ที่จะใช้ข้อมูลนั้นมาประกอบนะคะก็สามารถที่จะ ใช้บริการในการขอสำเนาเอกสารระหว่างห้องสมุดจากห้องสมุดของมหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวงของเราได้ด้วยค่ะ บริการหนังสือวารสารนะคะ เราให้บริการวารสารสำหรับผู้ใช้บริการทุกท่านนะคะ เป็นวารสารฉบับปัจจุบันและวารสารฉบับย้อนหลังด้วยนะคะ ซึ่งเรามีการจัดเก็บนะคะ เย็บเล่มรวบรวมไว้เพื่อที่สามารถค้นหาข้อมูลย้อนหลังได้ด้วยนะคะ บริการทรัพยากรอิเล็กทรอนิกส์นะคะ ศูนย์บรรณสารได้จัดหาทรัพยากรอิเล็กทรอนิกส์และข้อมูลฐานข้อมูลออนไลน์ต่างๆนะคะ เช่นหนังสือวารสาร วิทยานิพนธ์บทความในรูปแบบของข้อมูลฉบับเต็มและสาระสังเขปนะคะ ซึ่งก็สามารถรับบริการต่างๆได้เช่นกันนะคะ บริการยืมคืนสื่อโสตทัศนวัสดุค่ะ เราบริการณชั้น 4 นะคะ จะเป็นจุดบริการที่ให้นะคะ บริการในส่วนของ CD VCD และสื่อโสตทัศนวัสดุต่างๆค่ะ และบริการอื่นๆอีกมากมายนะคะ ซึ่งทุกท่านที่มีความสนใจต้องการจะมาใช้บริการเป็นสมาชิกของห้องสมุดของมหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวงนะคะ สามารถติดต่อสอบถามได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 053-916-330-1 ค่ะ